สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้ามื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนู แกงคั่วหอยขม ใส่บักฮุ่งใส่กะทิ แล้วก็ใบนางลักหรือว่าผักอีตู่หอมๆ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆแซ่บๆเฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดนำกันเลยค่ะสำหรับวัตถุดิบที่เฮาสิใส่นั้นก็สิมี หอยขม บักพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ข่า ตะไคร้ บักหุ่ง ใบนางลักหรือว่าผักอีตู่ ผงชูรส เกลือ ข้าวคั่ว กะทิกล่อง คะน้อหมู แล้วก็กะปิเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั้นเฮาก็สิมาปอกเปลือกบักหุ่งเตรียมไว้ หลังจากที่เฮาปอกเปลือกบักหุ่งไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิเอาวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาบักหุ่งที่เฮาปอกเปลือกไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วมาสับแล้วก็ฝานเตรียมไว้ สำหรับปริมาณของบักหุ่งที่เฮาสิใส่ในมื้อนี้นั้นเฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณครึ่งหน่วย ในส่วนของบักหุ่งนั้นมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่เป็นบักหุ่งดิบ สำหรับการแกงบักหุ่งนั้นคันแม่นว่าเฮาใส่บักหุ่งเหิมมันก็เฮ็ดให้แกงของเฮามันหวานเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับขั้นตอนในการเตรียมบักหุ่งนั้นข้อยก็จะมักสับแล้วก็ฝานให้มันเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะค่ะพี่น้องสำหรับขั้นตอนนี้นั่นคันแม่นว่าพี่น้องคนใดอยากขูดก็สามารถขูดเอาก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าข้อยคิดว่าการขูดหรือว่าการสับให้มันเป็นชิ้นน้อยๆมันก็จะสามารถเฮ็ดให้บักหุ่งของเฮามันเละได้เนาะค่ะพี่น้องเพราะแต่ว่าเฮาสับบักหุ่งไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิมาหั่นข่าเตรียมไว้สำหรับปริมาณของข่านั้นมื้อนี้เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณสองหัวน้อยๆข่าที่เฮาสิใส่นั่นก็สิเป็นข่าตาแดงหรือว่าสิเอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่าข่าลิง หลังจากที่เฮาหั่นข่าไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิมาซอยตะไคร้เตรียมไว้สำหรับปริมาณของตะไคร้นั้นมื้อนี้เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณสองต้นเนาะค่ะพี่น้อง การซอยของเฮานั้นเฮาก็สิซอยให้มันเป็นชิ้นน้อยๆแบบนี้เลยเนาะค่ะบัดยามตำไปมันจะได้ตำง่ายพอแต่ว่าเฮาซอยข่ากับตะไคร้เตรียมไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิมาเด็ดใบนางลักหรือว่าผักอีตู่เตรียมไว้สำหรับปริมาณของผักอีตู่นั้นมื้อนี้เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณมัดหนึ่งหลังจากนั้นเฮาก็สิมาตำพริกแกงกันเลยค่ะ แม่อันดาก็สิเอาบักพริกแห้งตามด้วยหอมแดง กระเทียมใส่ลงไปในครก หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่ข่ากับตะไคร้ที่เฮาซอยไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป ตามด้วยเกลือจักหน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นเฮาก็สิตำให้มันพอแหลกพอแต่ว่าวัตถุดิบทุกสิ่งทุกอย่างแหลกเข้ากันดีแล้ว ต่อไปเฮาก็สิใส่กะปิลงไป หลังจากนั้นเฮาก็สิตำส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน หลังจากที่เฮาเตรียมวัตถุดิบไว้ครบเสร็จสรรพเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ต่อไปเฮาก็สิเอากระทะขึ้นข้างไฟ เสร็จแล้วเฮาก็สิใส่กะทิกล่องลงไปประมาณกล่องหนึ่งแล้วก็ตามด้วยพริกแกงที่เฮาตำไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วเฮาก็สิคั่วพริกแกงของเฮาให้มันหอมจักหน่อย หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่ข้าวหน้อหมูลงไปสองก้อน แล้วก็ตามด้วยบักหุ่งที่เฮาสับเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป พอแต่ว่าเฮาใส่บักหุ่งลงไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิคั่วบักหุ่งให้มันพอสุกพอแต่ว่าบักหุ่งของเฮาเริ่มสุกจักหน่อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิใส่หอยขมที่เฮาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป สำหรับหอยขมที่เฮาสิใช้ในมื้อนี้นั้นเฮาก็สิใช้เป็นหอยขมแบบที่ว่าเฮาแกะเอาตั้งแต่เนื้อเนาะค่ะพี่น้อง แล้วต่อไปเฮาก็สิใส่น้ำล้างครกลงไปจักหน่อยนึง ตามด้วยน้ำเปล่า เสร็จแล้วเฮาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นเฮาก็สิปิดฝาถิ่มไว้ท่าให้แกงของเฮาสุก ตอนนี้เองแกงของเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิใส่ผงชูรสลงไปประมาณสองช้อนชา แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยใบนางลักหรือว่าผักอีตู่ที่เฮาเด็ดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หลังจากนั้นเฮาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเฮาก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าเฮาได้รสชาติพอดีตามที่เฮาต้องการแล้ว เฮาก็สามารถตักใส่ถ้วยแล้วก็เตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับคลิปในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ